ปิดท้ายอีกเรื่องนึงครับเป็นไทยไทยเบฟครับเรื่องของโครงการเสริมสร้างศักยภาพชุมชนด้านการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการหรือ CBDRM นะครับไปรับชมกันเลยครับ
จากสถานการณ์ดินโคลนถล่มที่บ้านห้วยขาบ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อมาภาครัฐได้ขอความร่วมมือจากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จัดหาที่อยู่ใหม่ สร้างบ้านที่อยู่อาศัยถาวร ที่มีความมั่นคงปลอดภัย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเนี่ย เข้ามา ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการที่นำวิทยากรก็ดีนำอุปกรณ์ก็ดีมาสร้างการเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่อยอดจิตอาสาที่เป็นชุดในเรื่องของการดูแลภัยพิบัติของบ้านห้วยขาบให้สามารถที่จะ ไปช่วย ในพื้นที่อื่นได้
พี่น้องประชาชนรุ่นนี้ที่อบรมเนี่ยค่ะ อยากจะให้ท่านเป็นครูกอ ครูกอที่จะขยายผลไปทั้ง สามสิบเก้า หมู่บ้าน เพื่อจะได้สอนให้ชาวบ้านต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่จะเข้ามาใกล้กับตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย
มันก็จะทำให้เขาเกิดเกิดทักษะในการในการเข้าไปช่วยเหลือคนด้วย แล้วก็ทำให้สามารถมีทีมงานในระดับหมู่บ้านชุมชน สามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์
รู้สึกดีใจนะครับแทนแทนผู้ฝึกอบรมด้วย เพราะว่า อบรมครั้งนี้เราเราได้ประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ไหนๆก็ตามที่เกิดเหตุเนาะพวกเราก็อาจจะไปช่วยเขาได้ เพราะว่าเรามีความรู้เป็นเบื้องต้นอย่างนี้ครับ
เป็นสิ่งที่ไทยเบฟ มุ่งหวังที่จะทำให้ผู้ประสบภัยมีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม ปลอดภัยกว่าเดิมครับ
ไทยเบฟร่วมสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน